คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอีสานทิดแก่นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ เฮามาตามตัวเลขกันนะครับที่ บ้านของคุณแม่หอมหวนนะครับหรือว่า หอประทับปู่ชีปะขาวนะครับซึ่งตัวเลขนั้น จะได้แบบใดแนวทางแบบใดนะครับ เฮาไปเบิ่งกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณช่องมนทการพารวยนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อคลิปวิดีโอนี้ให้กับทางช่องได้นำเสนอให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องของบ่าวอีสานทิดแก่นได้รับชมนะครับอ่าเฮาไปเบิ่งกันเลยนะครับว่าตัวเลขเป็นแบบใดได้แบบใดนะครับซึ่งงวดนี้แม่หอมหวนบอกว่า สุดยอดนะครับเป็นตัวเลขที่ น่าลงทุนนะครับไปเบิ่งกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าทางช่องแล้วก็ทาง เอฟ ซี ทางไกลเนาะ เดี๋ยวนี้มาบ่ทันได้ <laughs> ผู้ว่าอย่าเป่ามาว่าซั่นปิดซะก่อน ต่างจังหวัดมาบ่ได้เพราะว่าเขาก็สิกักตัวเนาะต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้มันก็อันตราย ให้ว่าติดตามนำช่อง YouTube ทุกๆช่องเนาะ นั่นล่ะ เพิ่นเป็นสะพานบุญให้สื่อสารให้นั่นล่ะก็ เห็นทุกมื้ออยู่ดอกค่ะ คือยามปู่ส่งว่า คนมาถวายนั่นถวายนี่เขาเจ้าส่งทางไปรษณีย์มาจั่งซี้น่ะค่ะส่งพัสดุมาก็ได้รับอยู่ค่ะ ได้รับแล้วแต่ว่าใบเดียวสิเอามาให้เบิ่งเพราะว่าเขาเจ้าลงผิดแหม เป็นธนาณัติเพิ่นเอามามันผิด มันผิดตัวเดียวก็บ่ได้หอมหวนหวนนอหนู เพิ่นเขียนลอลิงลอลิงบ่ถูก สาลีโทจั่งซี้เพิ่นก็เอาท่อธงบ่เอาท่อทหารจั่งซี้น่ะค่ะ ก็ได้ไปแก้สองเที่ยแล้ว <laughs> มื้อไปมื้อวานก็ว่าบ่ได้เด้อแม่ว่าซั่นต้องแก้อีกให้เป็นท่อทหารว่าซั่นเพิ่นแก้แต่ชื่อเพิ่นบ่แก้นามสกุลว่าซั่น เพิ่นว่าจักสิส่งทางใดดีมันติดต่อบ่ทันได้ว่าซั่นเพิ่นเลยส่งทางธนาณัติน่ะนะธนาณัติผิดตัวเดียวก็บ่ได้เนาะ เดี๋ยวสิเอาขึ้นให้เบิ่งดอกว่าบ้านเลขที่เท่าใดจั่งซี้นะแล้วก็ชื่อเขียนแบบใดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
เบอร์โทรนำเด้อแม่
ค่ะเทิงเบอร์โทรนั่นล่ะ เขียนไว้อยู่ นั่นล่ะจั่งเอามาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นรู้จัก เออจัก ว่าเพิ่นก็จะถามล่ะเนาะเพิ่นว่าเออเฮ็ดจั่งใดจั่งสิสื่อสารจั่งสิถามปู่ได้จั่งสิเห็นว่าซั่นก็ ให้แอดมินมาถ่ายทำแด่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ ก็พอให้ให้รู้เรื่องราวว่าเป็นไปจั่งใดว่าปู่ว่าจั่งใด ปู่แล้วก็เว้าว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ ให้สร้างข้างละห้าสิบเมตรคือเว้าคือเก่า ห้าสิบเมตรแล้วก็ว่าบัดนี้มันมี มีมื้อนี้เราเพิ่งเว้าอันอันนี้คือเพิ่งเว้า เราว่าพ่อไปยืนเล็งเบิ่งถนนแล้วว่าซั่น จากปากทางมาฮอดนี่พ่อวัดแล้วเด้อว่าซั่นเราอะ พ่อวัดไว้แล้วว่าซั่นสิได้สร้างถนนนำกันเด้อลูก พ่อวัดไว้แล้วได้เจ็ดสิบห้าเมตรว่าซั่นแล้วว่า เจ็ดสิบห้าเมตรตั้งแต่ปากทางมาฮอดนี่ว่าปู่เลากาเอาได้แล้วว่า
ความยาวความความยาวบ่ครับ
ความยาวของถนน
ความยาว
เจ็ดสิบห้าเมตรนะคุณแม่เนาะ
ค่ะอันนี้คือปู่เว้า
ครับผม
ปู่ว่าเจ็ดสิบห้าเมตรแล้วว่า ให้ซอยกันสร้างเด้อว่าซั่นอันพญานาคก็สร้างแล้วล่ะว่าซั่นแล้วว่าพญานาคเจ็ดเศียรสององค์เขาเจ้ากำลังเริ่มมัดโครงเหล็กมัดหยังเหลียวแล้วล่ะไปเบิ่งมื้อเช้านี่ ไปหาปู่เททองเพิ่นก็ นิมิตฝันอยู่ดอกเพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะอันนี้คือความฝันของเพิ่นเพิ่นก็เลยเว้าว่า ฝันว่าเขาขี่มอไซค์ใหญ่มานี่ว่าซั่นผู้ใดก็ขับบ่ได้ผู้ใดก็ขับบ่ได้ หอมหวนเป็นผู้ขับได้แล้วว่า เลขทะเบียนแดงจึ่งคือมีสี่ตัวแล้วว่าขับคันใหญ่ๆได้บึ้งไปใส่ฮอดผ้าถุงได้ใส่สิ้นไปปู่ว่าบ่ได้ใส่กางเกงคือเขาเด้อว่าซั่นป้าโทษคนผู้ใหญ่มาขับได้ปู่เลยว่าจั่งซี้นะ เลขเลขนะมีสี่ตัวแล้วว่าแดงจึ่งครึ่งอยู่ท้ายว่าซั่นตัวใดล่ะปู่ สามแปดสองเจ็ดว่าซั่นแล้วว่า
สามแปดสองเจ็ด
ค่ะ อันนี้คือนิมิตฝันของปู่เททองเนาะงวดก่อนเพิ่นก็ฝันว่าอันเขาเอาทองมาเทอยู่หน้าบ้าน
หมายเลขทะเบียน
เราก็เห็นท้ายรถแดงจึงคือหนึ่งเจ็ดศูนย์มันก็ว่าเจ็ดศูนย์ บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์จังซี่นะ แต่ว่างวดนี้เราว่าฝันอีกแล้ว ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าคันบักใหญ่ว่าซั่นสามแปดเจ็ดสองเจ็ดว่าซั่นสามแปดสองเจ็ด
สามแปดสอง
ค่ะนั่นล่ะอันที่เพิ่นนั่นฝันนิมิตฝันเพิ่นเว้าให้ฟัง มื้อนั้นก็จัดงานพิธีบายศรีสู่ขวัญวันที่เก้านั่นล่ะเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง ค่ะนั่นล่ะฝาก เอฟ ซี เนาะพิจารณาเบิ่งเบิ่งเป็นแนวทางนั่นล่ะ อืม
ครับคุณแม่ทวนอีกนะครับ ที่สร้างถนนแล้วก็
เออสร้างถนนโอ้อันสร้างถนนบ่ค่ะสร้างถนนปู่เพิ่งเว้ามื้อนี้เนาะเพิ่งเว้าเราเพิ่งเว้ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่สิบสองแม่นบ่
ค่ะ
เราบ่เคยว่าจักเทื่อเราว่าแต่เว้ามื้อนี้พอดี มีลูกหลานอยู่อุดรล่ะมาเพิ่นก็เลยว่าเออสิซอยสร้างถนนนำพ่อบ่ว่าซั่น คันสิซอยสร้างพ่อไปเล็งเบิ่งแล้วเด้อซั่นจากปากทางมาฮอดนี่พ่อวัดเบิ่งแล้วได้เจ็ดสิบห้าเมตรเราเลยว่าจั่งซี้
ความยาวของถนนเจ็ดสิบห้าเมตรครับ
เจ็ดสิบห้าเมตรความยาวเออความยาวเจ็ดสิบห้าเมตรเอาเท่านี้ละลูกว่าซั่นแล้วอยู่ดอกถนนเราเลยว่าจั่งซี้ เจ็ดสิบห้าเมตรเราเว้าว่าจั่งซี้ล่ะ คือปู่เราเว้า นี่ล่ะอันใหม่ล่าสุด
ครับแล้วก็นิมิตฝันของปู่เททอง
ค่ะนิมิตฝันปู่เททองค่ะเลขท้ายรถสามแปดสองเจ็ด
สามแปดสอง
ค่ะสามแปดสองเจ็ดอันที่เพิ่นเว้าว่าเศร้าก็คือสร้างพญานาคเจ็ดเศียรสององค์แล้วแล้วงวดนี้แล้วแล้วว่า ความยาวห้าสิบเมตรพญานาคความยาวห้าสิบเมตรนี่ละอันเราเว้าย้ำ แล้วก็ทวนตัวเก่าเข้าค่ำเก่าหั่นล่ะ เมื่อที่เราเต้นเนาะลืมเว้าเนาะอันอันวันที่เก้าอันบายศรีสู่ขวัญปู่เต้นเราเลยเฮ็ดมือขึ้นจังซี่ กำกำปั้นแต่ว่านิ้วชี้เราออกโอ้นิ้วโป้เราเข้ามาจังซี่ นี่ล่ะ คนก็ตีว่าเป็นห้าศูนย์
โอ้ครับครับ
ค่ะนี่ล่ะ เต้นท่าเดียวเลย
เต้นท่าเดียวเลยครับ
<laughs> ค่ะเต้นท่าเดียวเลย นั่นล่ะ ถ้าเขาพิจารณาเบิ่ง โศกไผโศกมันเนาะ บุญไผบุญมันคือว่าล่ะ ค่ะ จั่งใดก็ติดตามนำช่องเนาะค่ะเนาะ ติดตามจากช่องเพราะว่ามันมาบ่ได้ช่วงนี้โควิดแล้วก็ต่างจังหวัดก็บ่รับค่ะ เพราะว่ามันอันตรายแล้วก็ถ้าเกิดเขากักตัวไว้จั่งซี้นะ จั่งใดก็ฝากไปเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดเตรียมตัวว่าสิมาอย่าฟ้าวมา โทรหาซะก่อน โทรหาก็คุยกันได้ค่ะ เพราะว่ามาบ่ได้ปู่ก็นั่นได้อยู่ดอก แล้วก็สื่อสารให้ได้อยู่ดอก ผู้ลางคนก็อธิษฐานจิต เพิ่นก็ไปเข้าฝัน คือว่าหั้นล่ะ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดนกยูงมาเก้า เก้าตัว เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นต้นเงินมาด้วยเพิ่นอธิษฐาน เพิ่นมานี่ล่ะ ปู่เลยว่า เออ สิซอยสร้างประตูโขงระหว่างซี้เนาะ เออ คันสิซอยสร้างไปเบิ่งโลดว่าซั่น อยู่ฐานพญานาคนั่นล่ะ ว่าซั่นเลขมีสองเก้ากับเก้าเก้า เพิ่นเลยถูกสองเก้านั่นล่ะ เพิ่นก็เลยได้ เพิ่นก็เลยได้อีหลี มันก็ได้เป็นบางคนเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็เว้าว่าดอกสองเก้างวดวันเพิ่นก็เว้าว่า วันที่ วันที่สิบเก้าเอารถมาถวายพ่อเด้อว่าซั่น บอกยายสมพร ยายสมพรว่าบ่ทัน คันบ่ทันเอาวันที่เศร้าเก้าก็ได้ เศร้าเก้าทันอยู่ดอก เราก็ว่าเท่านี้ล่ะ อันเราเว้าที่แรกๆ อันต่องวดค่ะ เอาบัดนี้คุณพ่อต่อ
ครับเอาสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ทางทีมทีมของเฮฮาพารวยและก็รัฐมณีชาแนลนะครับ มี เอ่อ เอ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ฝากเช็ดทุกใจหรือว่าเงิน อ่ามีคุณแม่สอน ปานีวัฒน์พันสี่ร้อยบาท คุณประมวลของโสภาสามร้อยบาท แล้วก็ คุณจุธามาศ พันพระวงศ์สี่ร้อยบาทนะครับ ซึ่งคุณจุธามาศเนี่ยเพิ่นก็อยากให้คุณแม่เนี่ยยกขันหาถวายปู่ให้แน่ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เอ่อวันเดือนปีเกิดก็ตามนี้นะครับผม
จ้าค่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นอยากเบิ่งดวงนำเนาะ อันนี้เนาะโอ
ครับก็จะประมาณนั้นนะค้รับครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดจั่งอันนั้นเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งตาม โอ้ อันนี้บ่ บ่ บ่มีเบอร์โทรเพิ่นเนาะ คุณจุฑามาศเนาะ
ครับ ที่อยู่ในวงกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยวอันนั้นให้เนาะค่ะเนาะ เออ ให้เพิ่นโทรมาถามเอาเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
เอาค่ะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ด้วยบุญบารมีปู่ชีพระขาว ปู่ตา ปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้เป็นสักขีพยานเนาะค่ะ ว่าลูกหลาน เอฟ ซี ได้ร่วมสร้าง ให้ปู่รับเด้อค่ะเด้อ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนพร้อมทั้ง ทางช่องเนาะค่ะ พร้อมทั้งช่องให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อค่ะเด้อสาธุ
สาธุ
ค่ะ นี่ล่ะ อันนี้ก็ นี่เด้อค่ะเด้อ
ครับ
นี่ค่ะ อันเพราะว่าเพิ่นก็
เอาเบอร์โทรนะครับ
เออนี่เทิงเบอร์โทรเทิงบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นส่งของมาเพิ่นส่งมาบ่ถูก เขาเจ้าก็ว่าบ่รู้จักบ้านบ่รู้จักตำบล
แนวทางคุณแม่ก็ได้บอกไปแล้วเนาะจ้ะ
ค่ะ บอกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับครับครับขอนิ่งๆจังน้อยคุณแม่ครับ
นี่เด้อค่ะนี่เด้อ นี่ล่ะค่ะ บ้านดอนผู้ บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ บ้านดอนผู้ หมู่ที่สิบ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ แม่หอมหวนสาวิโท
หมายเลขโทรศัพท์
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ ตามนี้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นส่งพัสดุมาให้ ห่าเที่ยเพิ่นก็บ่ฮู้จักรายละเอียดเนาะ อันนี้เพิ่นเบิ่งตามช่องเอาบัดนี้
ครับผมครับผมขอบคุณคุณแม่ครับ
นี่แหละ
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เด้อค่ะเด้อผู้ใดก็ พี่น้อง เอฟ ซี แต่โทรมาถาม ปูกับคุณแม่
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะสรุปตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ แม่หอมหวนเพิ่นกะ ให้เป็นมีเป็นปริศนานำนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลขตรงๆนำเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ได้ฟังแล้วก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อันนี้ก็แอดมินก็ขออนุญาตเนาะค่ะ ขออนุญาตแจ้งให้นะคะ ปู่บอกจะสร้างถนนเข้ามาบ้านแม่หอมหวนนะคะเจ็ดสิบห้าเมตรเนาะค่ะ ทะเบียนรถปู่เททองนิมิตฝันนะคะ ทะเบียนรถสามแปดสองเจ็ดนะคะ แล้วก็ปู่ล่ำวันที่เก้ายกมือขึ้น ห้านิ้วแล้วก็กำกับบันนะคะกะตีเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ และปู่บอกสั่งพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ข้างละห้าสิบเมตรห้ามเอาร่วมกันเนาะค่ะห้ามร่วมกันนะคะ ปู่ย้ำเนาะค่ะ แอดกตีเป็นเจ็ดสองและห้าศูนย์นะคะ ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ นะคะ ทางช่องเนาะค่ะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกยาวากันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะสำหรับคลิปนี้แอร์ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ